สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะ เช้าวันศุกร์ ก็มาอัปเดต บ้านกกอกให้ดูเหมือนเดิมนี่ค่ะ แล้วก็ร้านแม่หวังนะคะ อันดับแรกถ่าย ผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าจัมโบ้ หน้าเมตรคูณสองเมตร ใหญ่จัมโบ้ตัดสึทะ ตัดกระโปรงหรือตัดแสกตัดอะไรได้เลยค่ะ เพราะว่าหน้ากว้าง นี่นะคะ หน้าเมตรคูณสองเมตรร้อยห้าสิบจ้ะ นี่ก็เป็นผ้าหน้าเมตรคูณสองเมตรเหมือนกัน แต่เป็นผ้าฝ้ายธรรมดา แต่ถ้ารุ่นนี้มันจะเป็นฝ้ายหมักโคลนจ้ะ มันจะนิ่มกว่ากัน ฝ้ายคนละอย่าง กว้างยาวเท่ากัน อันนี้เป็นฝ้ายธรรมดา ผ้าฝ้ายเส้นใหญ่ธรรมดา ร้อยห้าสิบเหมือนกัน กว้างยาวเท่ากันค่ะ นี่ก็เข้ามาดูที่ร้านนะคะ
รับซื้อป้าซอ
ที่ร้านตอนเช้า
เอา ที่ว่ารับซื้อป้าซอ
เสื้อผ้าฝ้ายเป็นพร้อมเซ็ตก็ประมาณนี้
ทำไมป้ายเขียนว่ารับซื้อป้าซอ รับซื้อป้าซอ <laughs> ตาผมตาผมลาย โอ้ โอ
นี่นะคะ
้ โอ้
โอ
โอ้โหป้าซอเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
้ จ้า
โอ้โห
นี่นะคะ
ห้องนอน
จ้าห้องนอนเด็กๆมานอนยังไม่ได้นอนเลยให้เด็กๆมานอน
ปาด
เด็กๆมานอน
กระเป๋านี่ก็มีนะใส่กระเป๋า
ปาดสุโธ
ห้องห้องนอนยังไม่ได้นอน
สมัย สมัยก่อนทำไมไม่เป็นอย่างนี้
เนาะไม่งั้นเรารวมกั้นแล้วใช่ไหม
โอ สมัยก่อนถ้าเป็นอย่างนี้โอ้โห
นี่นะคะ มาดูสินค้าที่ร้านผ้าขาวม้าอันนั้น
โอ้โห
ผ้าฝ้ายธรรมดาหน้าแปดสิบคูณเมตรเก้าสิบก็
วันนี้ต้องอยู่กินออเดิร์ฟป้าซอแน่ๆเลย ครบหมดเลยสะอาดสะอ้าน
ผืนละร้อยเดียวร้อยเดียวนะคะ
สิ่งนี้อย่างป้าซอฝันเนี่ย
สิ่งนี้ที่ป้าทอฝันใช่ไหม
เอออย่าไปไหนได้ป่ะนี่
นี่เด้อนี่กันนะคะ
คงไม่ไปหรอกค่ะ
เอาคานี่เลยนะ
นี่เบอร์โทรค่ะสนใจติดต่อเบอร์โทร
ราคานี่เลย
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี้นะคะ
เอฟ ซี เบิ่ง
เพราะว่าต่อไปนี้ตรงนี้จะจะเป็นที่พักรถจะเป็นที่อะไรต่อมีอะไรแล้ว
โอ้ โอ้แต่ผมจะย้ายเลยนะ
จะจัด โอ้ยซอยเศรษฐีนั่นเหรอ
ไม่บ้านผมไปเลยนะ
อ๋อซอยเศรษฐีน่ะไปหมดแล้วบ้านน่ะก็ไปหมดแล้วแต่เหลือแต่ซอยนี่แหละซอยอยู่ทนทนอยู่
ไม่ ผมผมไม่ได้เศรษฐีนะผมก็จะไปแล้วนะ
อ๋ออ๋อฝั่งโน้นไม่เป็นไรแต่ว่าฝั่งนี้น่ะ
นี่นะคะอัปเดตเสื้อผ้าอัปเดต
ต้องให้อยู่
ผ้าถุงก็ ช่วงโปรโมชั่นค่ะ อัดกาวเรียบร้อย สี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยรวมส่งค่ะ
เสร็จแล้ว
อัดกาวเย็บเกล็ดเรียบร้อยไปคือใส่ได้เลย เย็บตะขอใส่ได้เลยนะ
บ้านตัวเองมีแล้วรวย
ผ้าถุง
ได้
โอ้โหปลาสองเป็น
นี่นะคะผ้าขาวม้า
จ้าแล้ว
ว่า
อัปเดตผ้าขาวม้าอีกค่ะผ้าขาวม้าใหญ่จัมโบ้
แล้วก็แบบสุดท้ายต่อไปกับป้าหวังน่ะแต่ป้าหวังนะไม่แน่แต่ยายซอนน่ะแน่นอนอยู่ตรงนี้แน่นอน
เป็นอมตะเลยนะ
นี่นะคะ
โอ้ สวัสดีครับลุงพล อ่า
ยายยายซอนน่ะแน่นอนอยู่
โอเค
นี่นะคะ
แล้วอยู่ตรงนี้น่ะ
โอ้มีตู้แช่ด้วย
มีทุกอย่างค่ะ
อ่ามีขนมด้วย
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
สมัยก่อนทำไมไม่เป็นอย่างนี้
สมัยก่อนน่ะเราไม่ที่ตรงนั้นใช่ไหม
โอ้มีตู้เย็นด้วย
นี่ค่ะ
เปิดจังไหนวะนี่
เอ้า
แค่เย็น
เอานั่นมันแช่กับข้าว
โอ้ย เอฟ ซี ปาด
กับข้าวคุณพอลลี่เขา
นี่ค่ะ
ปาดปะซอ
นี่ค่ะ
เจ้าคือสุดยอดแท้
จ้า
นี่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 มีมีรูปนี้ด้วยนี่ปาด ปาดไม่ธรรมดาปะซอผมไม่ธรรมดาแล้วดีใจด้วยเด้อ
บ้านยายซอมีทุกอย่าง
โอ้
อัปเดต
โอ
ร้าน้ ให้ดูนะคะ
ผมก็อยากได้นะแบบนี้ปะซอ
อยากได้อะไรนะ
อยากได้แบบนี้แหละ
บ้านเหรอ
เอออยากได้แบบนี้
ถ้าอยากได้ก็มาอยู่กับยายซอ
โอ้ยต้องมาอยู่กับป้าซอเลยบอก
ใช่
นี่นะคะ
โอ้ ป้าซอชวนผมมาอยู่ด้วยนะ เอฟ ซี แถวเลยไหม
อัปเดตผ้าขาวม้าค่ะ
โอ
ลุงคนมาเสียง้ดังแท้คุณน่ะ
<laughs> อาหารก็ยังมีเหมือนเดิม
จ้าเหมือนเดิมค่ะ
อร่อยเหมือนเดิม
แล้วก็ก็คือก็คงจะมั่นใจว่าแน่นอน <laughs> แต่
โอ้ เพิ่มเติมคือ เพิ่มเติมคือมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกสรรแล้วตอนนี้
ได้เลือกสรรเอา
อ่ามีหมดเลย เครื่องดื่ม
มีทุกอย่าง
ค่ะ
โอ้
จ้า
นี่ค่ะ
ดีโนเนแบบใหญ่โต
ขนมนมเนยก็มี
นี่ค่ะ
มโหฬารเบลเบอหึมเลย
นี่นะคะเบอร์โทรนะค
จ้า
เอา
ะ ขอบคุณค่ะ